นี่มันนานมากเลยนะเขาก็จะเสร็จแล้ว ให้คุณเสร็จหรือยังนะฮะ ฮะ ช่วยด้วย นี่แน่เฮ้ยโอ้ โอ้โห โอ้ไม่นะ รับอะไรไหมครับ
ขอขอขนมสำหรับวันฮาโลวีนหนังดี
หนังดี เออขอโทษนะขนมฟรีจะได้เฉพาะวันฮาโลวีนเท่านั้นน่ะ ก็ได้ก็ได้ ถ้าใช่ขนมฟรีกับพวกเธอหนึ่งอันเท่านั้นนะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้เกือบลืมไปเลย โอ้นี่นี่คืออะไร
มันคือขนมน่ะบอมเรารีบกลับบ้านไปดูทีวีกันเถอะ
มันคือขนมแน่นะ
โชคดีนะเดวิด
ดีนะเดวิด เออทิ้งกันเลยโอเคเดวิด ข้างในอาจจะไม่ใช่ขนมก็ได้อาจจะเป็นยาเสพติดหวังว่าตำรวจอย่ามาเลยนะเออ เออ ช่วงนี้ยาเสพติดระบาดมากเลยนะโอ้ว่ายนะตำรวจมาพอดีเลยอะ ไม่นะไม่นะไม่นะ หืมอันนี้อะไรนะ โอ้คือมันไม่ใช่ยาเสพติดนะครับมันเป็น โอ้มันเป็นขนมที่อร่อยมากเลยนะเนี่ยงั้นเหรอครับสารวัตร เออเออมันเป็นขนมทางร้านนะครับเป็นขนมใหม่ๆนะครับที่เราไปเก็บได้จากกองขยะทางนู้นนะครับ จริงด้วยมันอร่อยมากเลยนะครับ อยากให้ได้แบบนี้มันมาขายอีก โอ้ยในที่สุดก็รอดไปที ส่งขนมของแกมาซะเอาไปหมดเอาไปเอาไปเอาไปหมดเออมันกลับมาเรียงว่าเออฉันจะลาออกจากงานนี้ ถึงเวลาตายของแกแล้ว
แม่ครับผมกลับมาเลย
ลูกหนีไปแก แกทำให้ฉันติดบนราคาบ้านแกมาสองเดือน แล้วคืนนี้ก็เป็นกรรมของแกที่จะได้ใช้กรรมที่แกก่อไว้กับฉันแกจะต้องตาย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 ตายอย่างเดียวตายตาย
ลูกหนีไป ไทเลอร์อะไรนะ
คือคือคิดได้แล้ว
อ่าแล้วที่โบราณเชิญผีว่าไง
นี่แกหัวฟักทองแกจำฉันไม่ได้จริงๆเหรอ
อืมไม่อะผมจำอะไรไม่ได้เลยอะเอ้ยคุณช่วยตายให้ดูหน่อยดิเอาแบบว่าตายแบบอนาอนาเลยนะ
โถจะไม่ได้ยังใช้คนอื่นอีกโอ้ตายก็ได้วะ
เขานี่โง่มากเลยนะ แม่เราไปดูทีวีกัน
โอ้ยจะปวดหัวกับไปพรุ่งนี้ เป็นลมแป๊บ
แม่ครับเดือนสยองคืออะไรหรอ
โอ้ยยังมีหน้ามาทำกูอีกเหรอ มันอาจจะเป็นได้แห่งความสุขก็ได้นะจ๊ะลูก
สุขสันต์วันเดือนสยอง
สุขสันต์วันเดือนสยองโอ้สุขสันต์วันเดือนสยองอะไรของมันวะเฮ้ยมันนอกบอลนี่หวะ